ไปไกด์ลุก
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ไกด์พี่อาร์ลุกปะ
ไป
ฉันไปขอไปฉี่ก่อน
ตักผักแล้วจ้ะบีบี้
น่ากินเนอะ
เออ
ผักค่ะ มาตามส้มตำให้หนูด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวจะมากินดีกว่า เนื้อมีกุ้งด้วย
กินอะไร
เรียกผักไปเผื่อฉันด้วยนะ
เอาเห็นไหม
ฮะ
เอาเห็นไหม
เออได้
น้ำไม่ค่อยให้กินเลย
เอากุ้งไหม
อืม
แถวสายยามีไหม ตีน้อยมีไหม มีเหรอ
มีแถวสายสี่ แล้วก็ตรงสายสอง
นั่นเหมือนกัน นั่นเหมือนกันนะคนเยอะเหมือนกัน
แล้วก็ตรงเพชรเกษม
อะไรวะ
ตีน้อย
ตีน้อยมันติดตลาดมาเลยเนาะ
แต่ฉันว่าตีน้อยหวานอะ
หวาน
น้ำซุป
เดี๋ยวเก้าอี้เข้ามาวางได้นะไม่มาก ตะเกียบตรงไหน
เนี่ยหนูฉันย่างให้ ชิ้นนี้ของร่อน อันนี้ของฉัน
ดูนี้ขนมจีนอร่อย
นี่มาเลยฮะนี่อร่อยนี่อร่อยอร่อย เด็กนะจริงปั๊บ ไอ้เรื่องกินเยอะไม่แดก
กินลูกชิ้นเอ็นหมูอ่ะเอ็นหมูเอาลูกชิ้นมา เป็นพี่ที่รู้จักเป็นหุ้นส่วน
เออแล้วไปกินสุกี้นี่มาด้วยสุกี้โบราณตรงนี้ตรงหลังจุฬา
อร่อยไหม
ก็อร่อยดีนะ
นี่กูหยิบมานี่คืออะไรกูยังไม่รู้เลยลูกชิ้นเหรอไข่ดาว
ไก่ย่างให้หนูสิ
เนี่ยสองชิ้น
นี่ไง
อันไหน
เดี๋ยวกูก็อืดมาอมแล้วเนี่ย เขาผัดสองจาน
ทานที่น้ำหน่อยดิ
นะ
แล้วมานั่ง
ข้าวกินแล้วก็แชร์กันก็ได้ไม่ต้องแบบ
เอาข้าวตั๋วสิคะ
คือเสื้อผ้าอีดอก
อิ่มกันไหม
มันหนาว
อิ่มไหมจ๊ะ
อิ่มมากเลยอ่ะ
อิ่มมาก
ป่ะ
ก็ถ้าสมมติมึงเก็บจะละ2,000
พี่ฮาร์ทจะเรียกรถตรงไหนแล้วฉันเรียกแก๊ปตรงนี้นะ
ปีหนึ่งก็ 24,000อันนี้คืออะไรเรารอรถเหรอ
ใช่3 นาทีแป๊บนึง
ไปไหนกันต่อคะ จะไปไหนกันต่อคะ
ไม่รู้เลย
บีบี้ไปไหนกันต่อ
กลับบ้านกลับบ้าน
โอเค เดี๋ยว
กลับบ้าน
แล้วน่ะ
บี แล้วขอไป
แล้วล่ะ
มองเด็กก่อนเลยผู้ใหญ่ไม่มองคือมองสอง มองเด็กน้อยเลยไกลเดิน
เรียบร้อยแล้วครับ ไม่คืออร่อยแน่เลยอ่ะ โอ้ ใช่ไหม
ปิ้ง
ครับ เสียไหมทันเลย
ไม่ร้อนเหรอบีบี้
ไม่ร้อนรู้อร่อยอ่ะ
กินอะไรคะ อร่อยปะ
อร่อย
มากอิ่มมากเลย
อยู่นี่ คุณป้าขายดีอยู่นะจ๊ะ นี่อะไร เออ
น้องน้องอีบีบอกสงสารน้องน้องเหลือซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยบอก อะไรก็สงสารอีก นี่เนาะ เหลือแต่ซี่โครงแล้วนะ กูไม่ใส่นี่หรอกเขา
ฮะ สว่าง
มึงกูไม่อยู่มาถามว่าจริงมัน
โหยหวนเหรอ
ข้างในก็ได้
เออไหน
เอาหรอ
เอาคำว่า silver เหรอ
ขอบคุณครับ อุ้ยเย็นสบาย
ร้อนมาก เลือกมากพี่ดอกหลังกูเปียกเลยเนี่ย
หลีเหรอหลีเปียก
ดูเนี่ย
เอาเป็น silver นี่
หวีไม่ปี
เนี่ยได้นี่ไม่รู้ว่าได้อะไรอ่ะกลับกันดูดิ
ช็อกโกแลตฟองดู
ใช่เหรอ
สั่งเซตใหญ่
โอ้ยเค้กไหม
อุ้ยน่ากินนี่มากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไกด์ออกไปทันไหมไกด์คนละครึ่งไหม คนละครึ่งไกด์
เนี่ยฟองดูเซต
ฮอริ
มึงเลี้ยงต้องดูเห
ใหญ่
เคน
รอ
ไกด์คนละครึ่งของฉัน
อะไรนะ
ฮอริเคน10เนี่ยเอ้ย
เท่าไหร่
นี่อัน
เพราะว่าถ้าลูกค้าสะสม silver มันจะได้
อ๋อ
ใช่จาก 179เหลือ99 บาท
เอาเนี่ย แล้วก็ นี่มันได้กี่ของ ฟองดูลด30%เอาไหมเอาอันนี้ไหมล่ะอันนี้กลัวแล้วฟองดูไหม
เออ ได้กี่ลูกทั้งหมด เยอะอยู่
ฟองดูน่าจะลูกเล็กๆเลย
มีห้องน้ำไหมครับ
ด้านบนเลย
อันนี้ก็ได้มั้งนี่อันนี้ไม่ได้กี่ลูกอ่ะ
อันนี้จะได้สองลูก
สองลูกใช่ไหม
ยา
เอาเปรี้ยวๆไหม
เออเปรี้ยว
เออเปรี้ยว
มันมีอะไรบ้าง
ๆนางกินแอปเปิลอะไรอ่ะไก่อ่ะ
มีทั้งหมดกี่ลูก
ไม่เดี๋ยวอันนี้เอาเปรี้ยวๆดีกว่าแล้วได้อีกสี่ลูกเดี๋ยวใช้นี่ไป
โอเค
เอาเป็น มะนาวโซเบต์
นี่ไง
อันนี้น่ากินอ่ะ
อันนี้ไงที่ไกด์บอกอะแอปเปิล
มะนาวโซเบต์ก่อนเนาะ
อ๋อ
ได้ไหม
ได้
ดีกว่าเอาให้ตื่นแล้วอันนี้เอาอีกเซตหนึ่งเอาหวาน อันนี้ครับพี่
เอาเปรี้ยวหมดเลยก็ได้ไม่ต้องหวาน
ไม่เดี๋ยวจะฟองดู
อ๋อ
แล้วก็อีกลูกหนึ่ง
อันนี้แอปเปิลแครนเบอรี่กับมะนาวกับโซเบต์กดแรกเลย
แอปเปิลแครนเบอรี่กับมะนาว กดได้เลยครับเดี๋ยว ส่วนลด
ยืนยันเนาะ
ครับยืนยัน
ฟิว พี่อาร์อายอ่ะ
มาแล้วอะไรอีดอก Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you เอ้
ครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะนุกนิก
ขอให้ร่ำขอให้รวย
เออร่ำรวยร่ำรวย
อ๋อได้ครับ
นี่แค่น้อยคนน้องแบร์
เนี่ยพี่อาร์
รู้แล้ว
ฮะ เออ
เขาเรียกว่า น่าคิด
ไปนะหนึ่ง
เออมีความสุขมากๆนะจ๊ะ
มากมากค่ะ
เอ
นี่มันจะละลายป่ะเนี่ย เดี๋ยวไม่อิ่มค่อยไปสั่งเค้กจ้ะ
แจก
เจี๊ยบติดแบบ มันต้องมีส้อมสิไหมข้างใน
มีที่จิ้มอย่างนี้ป่ะ
อ่ะกายวีวี
มันจุ่มยังไงอะกาย มันต้องใช้ส้อมหรือเปล่า โอเคไปก่อนนะ